ถ้าใครสวดมนต์ตอนนี้ สวดไปเรื่อยๆนะฮะ อายุอย่างน้อยๆเนี่ย เหมือนโบราณนะคนโบราณก็จะไหว้พระสวดมนต์นะก่อนนอน ตื่นนอนเขาก็จะสวดมนต์ ตอนนี้ส่วนใหญ่ขึ้นพรหมนะ เวลา ออกจากร่างก็ออกแบบ สบายๆเลยฮะ เพราะฝึกไว้ไง ฝึกไว้เตรียมตัวเตรียมตัวออกจากร่าง เตรียมตัวตาย แต่คนในยุคนี้มัน วัตถุมันเจริญ <laughs> คนโบราณเวลาเขานอนเขาสวดมนต์นะ สวดให้หลับนะนะ มันจะไม่ฝันร้ายไง หลวงพ่อท่านบอกให้สวดมนต์ให้หลับ มันจะไม่ไม่มีฝันร้ายแล้ว ถ้ามีฝันร้ายอยู่แสดงว่า จิตสุดท้ายที่หลับนะ กรรมที่เราทำในอดีตอ่ะ มันจะย้อน ประมาณนั้นแหละ จริงๆสวดมนต์ เป็นหลักเนี่ย อันตรายมันก็มีฮะ พวกที่ฝึกกรรมฐานเนี่ย ถ้าห่างจาก จากพุทธมนต์นะนะพูดถึงสวดมนต์ภาวนานี่แหละ บางบางคน ไปนิ่ง ไปนิ่งเนี่ยมันก็มันก็สุขตัวเองนะ กระแสไม่ต่อนะ ถ้าเราสวดสบายๆเนี่ย มันจะ มันจะขึ้นมันจะมาเรื่อยๆสมัยที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำ บำพิจารณาเรื่องนี้แหละ พอเราสวดไปนานๆเขาจิตเราจะเบา เพลินมันเพลินก่อนนะฮะ พอมันเพลินแล้วมันก็จะเบาเบาแล้วมันก็จะนิ่ง ที่นิ่งแล้วมันก็มีความสุขที่เขาบอกว่าสุขคือความสงบนั่นแหละ แต่มันสุขคนเดียวไง <laughs> ใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าจะเอาศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันต้องเอาเพลินเนี่ย สวดแล้วเพลิน เพลินแล้วก็ จ่อไปตามเรื่องราวของเราอะ เพราะพลังงานมาที่เรามันก็จะไปจ่อตามเรื่องราวที่เราเกี่ยวข้องกับเราอะนะจะเป็นงานจะเป็นอาชีพจะเป็นเจ็บป่วยอะไรก็ตามอะ มันจะมีประโยชน์มากกว่าจะเบา แล้วคลื่นพวกเนี้ย พอเราสวดไปหลายปีหลายปีเนี่ย คลื่นมันยังอยู่ ไม่ไปไหน พอเราสวดบ่อยๆเนี่ยมันจะชิน ทีนี้ชินแล้วมันมันไม่ต้องไปบังคับมันนะมันสวดเอง จิตมันไม่ว่างท่านบอกจิตเราคนเราไม่ว่าง อยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นคิด <laughs> คิดไปอดีตมั่งคิดไป อนาคตมั่งเนี่ยมันก็คิดตลอด ที่เอาตัวสวดเนี่ย มาเป็นความคิด ไหนๆจะคิดอะไรก็สวดมนต์ไปนึกถึงพระ พระเนี่ย กำพระแกสวดมนต์ไปแล้วมันก็เกิดความเคยชินนะ หลายๆปีนะเกิดความเคยชินตรงเนี้ย ทีนี้ความเคยชินเนี่ยมันจะมีความรู้สึก เพราะเวลาเราสวดนะมันห่างจากความรู้สึกทางโลกอะ ใช่ไหมล่ะ ไม่มีแล้วฮะไม่มีกายกรรมวจีกรรม มีมโนกรรมเล็กๆน้อยๆนะแต่จิตมันอยู่กับ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะมันจะเป็นบทไหนก็เหมือนกันหมดแหละ มันเป็นไตรสรณาคมไง ซึ่งมันมีในโลกเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่นะ <laughs> ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมยิ่งยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย สี่องค์เนี่ย หมาดๆเลยนะเนี่ย ยังอยู่เลย เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนกลับไง ยังอยู่เลยพร้อมพระอรหันต์ท่าน พร้อมพระปัจเจก ระหว่างรอยต่ออีก ฉะนั้นจะเอามาเป็นประโยชน์ได้เลย ประโยชน์มากด้วย นะคืนเราอยู่กับท่านเนี่ย มันมีโลกธรรมด้วยไง มีคนถามเรื่องจักรพรรดินะฮะ มันยังไม่เข้าใจเยอะมากเลยจักรพรรดิ จักรพรรดินั่นก็คือพุทธะนั่นแหละ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิ เพราะนั้นจักรพรรดิในเวลาเราสวดเนี่ย มันจะมีความรู้สึก จะมีความรู้สึกนะฮะ หรือเราสวดพุทโธ พุทโธเนี่ย ถ้าเราสวดไปเรื่อยๆเนี่ยบริกรรมไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะนิ่ง มันเข้าถึงพุทธเจ้านะถ้าเข้าถึงพุทโธเมื่อไหร่มันก็ไม่เกิดนะ <laughs> แต่ถ้าเราเพิ่มไปอีกธัมโมสังโฆไปอีกเนี่ยมันก็อีกครึ่งละ เพราะสังโฆเนี่ย พุทธังธัมมังสังฆังในสังโฆอะไรประมาณเนี้ยไตรสรณคมเนี่ย ใน ในพระสงฆ์น่ะมันมีผู้ที่ปรารถนาเป็นพระเจ้าหรือเป็นพระปัจเจกหรือยังสร้างบารมีอยู่ ทีนี้บารมีก็หมุนเวียนเนี่ย ประมาณนั้นน่ะพูดถึง พระเจ้า ตั้งแต่องค์แรกเลยเนี่ยบารมีท่านรวมแล้วนะ รวมเป็นแก้วแล้วนะ ไม่มีไม่ไม่ไม่มีวิ่งละ <laughs> ไม่ไม่วิ่งนะฮะ เพราะรวมรวมธุรกิจเหมือนเรามีธุรกิจเยอะๆเรารวมนะ ก็ไม่มีแล้วฮะ ก็ไม่เกิดแล้วไง แต่ท่าน ก็ไม่ได้เอาไปได้ เอาไปจากความรู้สึก ชาติสุดท้ายนั่นแหละ แต่พระโพธิสัตว์ล่ะ อย่างหลวงปู่ ปู่ทวดหลวงปู่ดูเนี่ย ตอนนี้บารมีท่านยังวิ่งอยู่เลย เพราะจะไปรวมทีตอนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะนั้น ถ้าเรามีสายใยกับท่าน นึกถึงท่านบ่อยๆหรือสวดบ่อยๆเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่องโลกธรรม ท่านท่านอธิบายชัดเจนนะตอนที่ฝึกกับท่านนะ คือเราเนี่ยท่านบอกมนุษย์เนี่ย เกิดมาจำความได้กับบันทึกเราไง อย่างเราเนี่ยบันทึกเรียนอย่างเดียวเลยโลกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเออบันทึกโลกอย่างเดียวเลย ไม่มีเวลาพัก ไม่มี ทีนี้ พอ อายุมากขึ้นเนี่ยมาเริ่มสวดมนต์ละ เราจะให้มันเบาสงบไวๆนะคงไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าเราค่อยๆสวดนะฮะตอนก่อนนอนตื่นนอน กินข้าวอาบน้ำประมาณเนี้ย ห่างจากความรู้สึกทางโลกเวลาสวดเนี่ยมันจะห่าง พออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย โลกธรรมมันจะอยู่ด้วยกัน มันชีวิตจะเป็นบวกละ เริ่มบวกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่มีลบละ ท่านบอกถ้าฝึกธรรมเนี่ย ฝึกธรรมเนี่ยเรียนธรรมเนี่ย ก็รู้โลกอะ แต่ถ้าเรียนโลกเนี่ยเราจะรู้ธรรมไหมไม่ฮะไม่ มันไปด้วยกันท่านบอก มันจะไปด้วยกันก็ต่อเมื่อเราห่างจากมัน ความรู้สึก ที่เราสัมผัสโดยธรรมะเนี่ย ไม่ใช่โดยการอ่าน มันใช้ความรู้สึกไง ทุกคนรู้นะสวดมนต์เนี่ย สวดมานานเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมัน มันไปไม่ถึงไหนอ่ะ เพราะเรา ห่าง คลื่น เราไม่เสถียรหมายถึงว่าคลื่นเราไม่ติดต่อ พอเราสวดมนต์เนี่ยคลื่นพุทธมนต์ก็มาใช่ไหมล่ะ แต่พอเลิกสวดเราก็ไปทางโลกละ คลื่นมันก็ตัดละ คลื่นมันติดต่อ ถ้าอยากให้คลื่นติดต่อเนี่ยมันก็ต้องสวดบ่อยๆอย่าไปทางโลกนะนานเกินไป ประมาณนั้นอ่ะ เพราะนะถ้าเป็นนักบวชเนี่ยมันจะได้ มันจะได้เปรียบกว่า คนที่มี มีภาระพูดถึงนักบวช สามารถจะอยู่ใน อยู่ในคลื่นของพุทธมนต์ได้ นานทั้งวันทั้งคืนก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่ถ้าคลื่น คลื่นธรรมะ มันมีโลกธรรมด้วยไง ในเรื่องราวของชีวิตของเราเนี่ยเราสามารถจะเอามาเป็นประโยชน์ได้เลยไง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ หาที่แล้วฝึก แล้วก็ ถ้ามีโอกาส ท่านให้ไปทำสถานที่ให้คนฝึก ฝึกพวกเนี้ย ฝึกง่ายๆเนี่ยสวดมนต์เนี่ย กินนอนสวดมนต์เนี่ย ถ้าทำได้นะ มันจะเป็นประโยชน์ห่างจากโลก ท่านว่าอายุยืนแก่ช้าโลกน้อย อายุยืนแก่ช้าโลกน้อยเพราะความรู้สึกทางโลก มันจะค่อยๆหายไป กรรมในอดีตที่ไม่ดีเนี่ย มันจะหยุด มันจะไม่เพิ่ม มันจะหยุดเลย เวลาสวดมันก็หยุดเลยใช่ไหมล่ะเออ มันเพิ่ม เพิ่มกระแสของ พุทธคุณ คือไตรสรณคม เป็นเป็นคลื่นเดียวกับจิตเราอะ คือตัวเราเนี่ย เพราะว่าเราสวดเนี่ยไปนานๆเข้าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมันไปทั้งตัวเลย มันปรับธาตุไปทั้งตัวเลย มันเพลินนะมันไปทั้งตัวเลย พอมันเพลินเพลินบางคนไปติดนิ่งละ ไปติดนิ่งตรงนั้นละ ถ้าจิตนิ่งเนี่ย มันไม่ละ มันมีความสุขตัวเองละ พลังงานไม่ไม่ไปละ ทีนี้ถ้าเราเพลินเนี่ยเรากำหนดไป สถานที่กำหนดแผลกำหนดไปเรื่องเรา ให้ใครก็ได้ แล้วพิจารณา ท่านไว้พิสูจน์ ให้ทดลอง และสวดแล้วเนี่ย มันต้องเอามาเป็นประโยชน์ท่านว่า คือฝึกแล้วต้อง ต้องเอามาเป็นประโยชน์ไง มันต้องพิสูจน์ด้วยท่านบอก เป็นระยะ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 ไปแล้วมันจะไม่ขี้เกียจ มันจะเพลิน เพราะนั้นการสวดมนต์ ถึงว่ามันไม่ใช่ยากแล้วมันก็ไม่ใช่ง่ายนะพูดถึงยิ่งในยุคปัจจุบันนี่มัน ยุควัตถุมันเจริญนะ คนมันติดวัตถุมาก <laughs> ใช่ไหม <laughs> แล้วก็อารมณ์ มันไปตามวัตถุที่เราไปเสพ อารมณ์เราเนี่ย ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมมันไม่ได้พักเลยอะ มันไม่ได้เพลินนะฮะ อารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันก็กิน มันก็กินธาตุมันก็ไม่ดีทั้งทั้งธาตุละ มันก็อายุสั้น ถ้าอารมณ์ดีมันมันก็อายุยืนอยู่แล้วไง มันเป็นธรรมชาติที่เรา จะต้องพิจารณาว่า เพราะหลวงพ่อท่านสอนให้เตรียมตัวเกิดและเตรียมตัวตาย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดนี่มัน มันไม่ใช่น่ากลัวท่านบอกมันเป็นธรรมชาติไง ถ้าเราตายแล้วเราก็เอาอะไรไปไม่ได้แล้วเอาไปได้แต่ความรู้สึก ความรู้สึกนะฮะครั้งสุดท้ายที่เรารู้สึกอะไรล่ะถ้าเราไม่ฝึกไว้เนี่ย <laughs> เราจะจำบุญเราได้ไหม ไม่ได้อะ ถ้ายิ่งมีน้อยนี่ยากนะฮะ ถ้าเราฝึกนานๆเข้าเนี่ย รู้ฮะมันจะรู้ มีคนถามท่านว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเนี่ยไปถึงไหนแล้ว เองไม่รู้ได้ยังไงเราฝึกตัวเองเนี่ยไม่รู้ได้ยังไงเองทำอะไรไว้ในโลกเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นนะจิตเป็นตัวบันทึกไง มันหนีไม่พ้นนะมันเป็นความรู้สึกท่านบอก เพราะนั้นเรียนในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันจะสนุกจริงๆแล้วสนุกฮะ ถ้าเราค่อยๆฝึกจริงๆนะพูดถึง มันจะ เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับวิญญาณ เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ย เพราะทุกคนทำได้ ทำได้ตอนมีชีวิต เวลาออกจากร่างแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ ก็กลับ จิตก็กลับนะฮะ อารมณ์สุดท้ายเลย ที่เวลาออกไปเนี่ย สมัยฝึกกับท่านท่านให้ดูนะเวลาออกไปเนี่ย มันมีสองทางสุขกับทุกข์นะ ถ้าสุขก็สุขเลยเปลี่ยนทุกข์ไม่ได้ <laughs> มันไม่มีธาตุให้เปลี่ยน มันมันเป็น นามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันมีคลื่นเดียวคลื่นสุขกับทุกข์ในโลกวิญญาณเพราะฉะนั้นในโลกวิญญาณเนี่ยมันจึง ลำบากโลกมนุษย์มาก เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่ตายก่อนกำหนดมันจึงมีทุกข์ เพราะเขาไม่ได้ฝึกไว้ แล้ว มันไม่ปลอดภัย ยุคนี้นะ มันเกิดภัยธรรมชาติเกิดโรคระบาด โรคระบาดจริงๆนะ โรคประจำจริงๆคือมะเร็ง ความดันเบาหวานหัวใจนู่น ไม่ใช่โรคที่ระบาด อยู่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่โรคพวกนี้มันโรครำคาญหรอก <laughs> เป็นแล้วรำคาญไม่ใช่หรอก <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไปกินยาแล้ว หาหมอก็หายแล้วแต่ไอ้โรคมะเร็งโรคพวกนี้ไม่หายนะ ตายอย่างเดียวแหละแล้วตายก่อนกำหนดด้วย มันจะมีตายก่อนกำหนดอุบัติเหตุมั่งภัยธรรมชาติมั่งเกิดสงครามมั่งอะไรประมาณนี้ยุคนี้ท่านบอก ท่านพูดไว้สมัยที่ฝึกกับท่านนะท่านต้องฝึกท่านว่า อย่างน้อยๆเราไปไหนแล้ว จิตเราสว่างเนี่ยเรามีประโยชน์กับวิญญาณนะแถวๆนั้นนะ วิญญาณมันไปจากมนุษย์ท่านบอกเวลามันออกจากร่างเนี่ยมันเป็นทุกข์ มันเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นประโยชน์มหาศาลนะฮะ ปัญหาอย่างเดียวว่า เราจะทนได้ไหมนะห่างจาก โทรศัพท์สักวันสองวันอะไรประมาณนี้ <laughs> เล่นเฉพาะจำเป็นอะไรประมาณนี้ <laughs> เวลาสวดมนต์ก็หยุดมันซะ <laughs> เพราะเราเล่นมันมากเนี่ย อารมณ์มันไปตามคลื่นตรงนั้นน่ะ มันปั่นป่วนนะฮะ ชอบมั่งไม่ชอบมั่งทุกอะไรโอ้ย คนถึง อายุสั้นคนถึงโรคเยอะยุคนี้โรคมันสารพัดโรคเลย มีโรคอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลย เพราะนั้น เรื่องของคลื่นเนี่ยสำคัญที่สุดนะพวกที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยนะพูดถึง คลื่นเนี่ย คลื่นของกรรมฐานเนี่ย ถ้าไม่จดจ่อจริงๆนะ ไม่เพลินจริงๆนะ ไม่นั่นจริงๆนะ ระวังกรรมนะ ท่านว่ากรรมในอดีต เพราะเรากรรมมาด้วย พระหลายองค์นะ โดนกรรมนะ หนีไม่ออกนะบางองค์นี่โอ้ลำบากเลยฮะ แต่ถ้าเราอยู่กับคลื่นกับ คลื่นของจักรพรรดิหรือไตรสรณาคม กรรมไม่ดีเจาะไม่เข้านะ เจาะไม่ได้เลยฮะ เพราะคลื่น จิตเรารับมา คลื่นอย่างอื่นแทรกไม่ได้ฮะ ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเราจะรู้ฮะแทรกไม่ได้คลื่นหนักก็เบาละ เบาก็หายละ